สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น โดยทำจุดสูงสุดใหม่ที่ระดับ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ท่ามกลางความกังวลของสงครามการค้า ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ปรับขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถยนต์นำเข้าที่ผลิตนอกอเมริกาทุกคันในวันที่ สอง เมษายน โดยดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่แถวบริเวณ หนึ่งร้อยสี่ จุด โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดหกห้า จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดหกห้า จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดยี่เจ็ด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดยี่หก จุด ขณะที่ค่าเงินบาทไม่แข็งค่าขึ้นเท่าไหร่นัก โดยเช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดเก้าสาม บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ราคาทองคำไทยทำจุดสูงสุดใหม่ที่ระดับ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Final จี ดี พี Q on Q และ Spending Home Sale Month on Month ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Employment Claim และ Final จี ดี พี Price Index Q on Q ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ สำหรับวันนี้ตัวเลขติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core พี ซี อี Price Index Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาใกล้เคียงเดิม ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า ศูนย์จุดสองเก้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดหกห้า ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง โดยมีราโดยมีราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันเก้าสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันเก้าสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ ในส่วนราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ